ดอกนี้ขึ้นมาฮะ770เอ้ย 13,776 โหเขียวมันเป็นนักซิ่ง รางวัลก้อนโตฮะ
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยก็พกเมียมาด้วย
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมในเกมสาวถ้ำนะฮะวันนี้มาตามสาวถ้ำนะฮะเห็นกำลังมานะช่วงนี้นะคนเล่นเยอะนะผมเป็นเกมของค่าย PG นะฮะเกมนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะวันนี้ก็พกทุนมา49นั้นเพื่อนนะ ไปเปิดเทอร์โบไปก่อนฮะล้างหน้าไก่ไปก่อนนะ เล่น bet ต่ำๆไปก่อนนั้นเพื่อนนะ กดสัก 7-8 ทีฮะเดี๋ยวขยับ bet ไปเรื่อยๆนะครับผม bet ไหนไม่จ่ายพยายามอย่าย้ำอยู่ที่ bet เดิมนะ เราก็ไม่แนะนำน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 นะครับผมถ้าอยากจะรับชมควรมีผู้ปกครองรับชมด้วยนะครับผม scatter แรกมาแล้วฮะ โหมาตั้งแต่ bet บาทนะ scatter ฮะ มาไวฮะ แต่พอเล่น bet สูงๆนะเข้ายากนั้นเพื่อนนะ bet น้อยๆเนี่ยผมว่ามันเข้าดีนะ เวลาแตกทีโบบาก็เยอะเหมือนกันนะ bet 2 บาท bet 3 บาทนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะ เล่นวันละนิดจิตแจ่มใสฮะ ไปเหลือ2หมุนสุดท้ายฮะ bet บาทฮะ จะจ่ายเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายฮะ จะได้มีกำไรไปต่อยอดนั้นเพื่อนนะ เพื่อนครับผมสนใจนะฮะอยากเล่นเกมเหมือนผมก็เลื่อนดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ผมปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ เงินรางวัลรวมฮะ 13.30 นะ ขยับ bet ฮะไป bet 3ปิดเทอร์โบนั้นเพื่อนนะ เอ้ย scatter ต่อเลยไหม โอ้โหต่อเลยฮะ โหติดกัน2ทีฮะ scatter ฮะเข้า bet 3ฮะชนะการรางวัลหมุนฟรี10หมุนนะ เข้าลายก็จะคูณไปเรื่อยๆฮะ ดอกนี้เขียวแถว2ไม่มา6หมุนสุดท้าย ดอกนี้ได้อยู่ฮะไหลไป ฟ้าแถว3ไม่มา4หมุนสุดท้าย ปับ ก็อย่าลืมนะเพื่อนนะผมสนใจนะอยากจะตามสาวถ้ำไปด้วยกันนะก็เลื่อนดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะผมหมุนสุดท้าย ปั๊บเขียวมาอยู่ฮะคูณ8นะ36ฮะโอ้โหจ่ายไม่ถึง100 ขยับมาอีกนิดนะ บวกมาอีกหน่อย ไปต่อฮะ bet 5 6เลยได้นะ จะได้ลงตัวนั้นเพื่อนนะ ไปเปิดเทอร์โบไปหนึ่ง ปั๊บสวยฮะเขียวมา13มาคูณ3ฮะไหลปุ้ยหลุยไปฮะ ฟ้าแถว3ลงมานะดอกนี้นะคูณ5นะ วายมาเชื่อมแทนนะ คูณ6ได้อยู่ไม้นี้ฮะ เงินรางวัลก้อนโตเงินรางวัลเมกาไหลไปฮะ300หน่อยๆฮะไม้นี้ต้องมีฮะ รับกันไปฮะ303ฮะ ขอขยับ bet ฮะ ไป bet 10ฮะ20เลยกันนะ เดินแรงแกงจะหกนั้นเพื่อนนะค่อยๆเดินนะ ทุนน้อยนั้นเพื่อนนะต้องอดทนนะ ปั๊บ คูณ4ดอกนี้600ฮะ มาอีก150ฮะยังไหลอยู่ที่คูณ6ได้มาต่อชีวิตนะเงินรางวัลเมกานะมาอีก910ฮะเงินรางวัล1,200ฮะ ไปเลยดีไหม ขออีกสักหน่อยแล้วกันนั้นเพื่อนนะติดลมฮะ ปิดเทอร์โบหน่อยแล้วกันฮะไป bet 50ฮะ ยังไงโอ้โห bet 50เงียบเลยนั้นเพื่อนนะ หายเลยฮะ ไม่น่าเห้านั้นเพื่อนนะ กำไรดีๆนะพอเล่น bet เยอะๆฮะ หายนั้นเพื่อนนะ หรือต้องลด bet เล่น bet น้อยๆไม่ทันนะเพื่อนนะ เพิ่ม bet 70ขึ้นมาเลยล่ะนะ หมดไหม น่าจะหมดนะถ้าอย่างนี้ฮะโอ้โห1,200ไม่ถอนนะ กลับมาเหลือ400ดอกนี้ขึ้นมาฮะ770เอ้ย 13,776โอ้โหเขียวมันเป็นนักซิ่ง รางวัลก้อนโตฮะ มาแบบงงๆฮะเหมือนจะไม่มาแต่มา 15,207ฮะโอ้ยพักเบรกไว้เท่านี้เลยสาวถ้ำฮะวันนี้เราก็มีสาวถ้ำนั้นเพื่อนปั้นมานะฮะทุนไม่ถึง100นะวันนี้เราก็มีกำไรจากสาวถ้ำนะ 15,600นั้นเพื่อนนะเดี๋ยวเหลือไปต่อวัวทองสักหน่อยหนึ่งฮะวันนี้ฮะ กันเพื่อนนะครับผมสนใจนะฮะอยากเล่นเกมเหมือนผมนะก็เลื่อนดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปละครับ